ร้านเติมเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ Power Play บริการเติมเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์เติมถูกไวปลอดภัยไร้ refund เพจร้านจริงต้องผู้ติดตามเกือบ ห้าหมื่น คนเท่านั้น ร้านเปิดบริการ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งสามารถติดต่อ inbox ได้ที่เพจ Facebook Power Play ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับผมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่อง EasyMan อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ โอเคครับผมก็ตามนัดเลยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันใน ไอ ดี ของ masesq นะครับก็เป็นเพื่อนชาวต่างชาติที่น่ารักของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับนั่นคืออิจิโกะขาวเจ็ดดาวนะครับพลังแสนสามกว่าๆนะครับแบบสุดจัดเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมารีวิว พี วี พี ด้วยนะครับว่ารีวิวเจาะลึกนะครับอิจิโกะสุดโหดเนี่ยมันจะแบกทีมได้ขนาดไหนนะครับก่อนเริ่มกันนะครับผมอย่างเดิมเลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้นะครับผมและถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับนี่ก็ชื่อชมหน้าอิจิโกะขาวนะครับหรือว่าไวอิจิโกะของ masesq นั่นเองนะครับพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับในส่วนของอาวุธนะฮะผมก็จัดไปเลยนะครับสามดาวแดงสามดาวแดงสามดาวแดงแล้วก็ตราเนี่ยสี่ดาวแดงแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับดันปลุก awake มาแล้วเป็นคริสตัลสีม่วงนั่นเองนะครับผมสองขั้นด้วยกันนะฮะในส่วนของดาบเทสะซังเงสึนะครับผมท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าเดือดๆเลยนะครับสองดาบนะครับผมในการปลุก awake เนี่ยเราสามารถบวก damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนี่ฮะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ความแรงของ Ultimate Skill ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมตัวนี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะเสื้อก็ปลุกตื่นนะบอกว่า awake เต็มๆกันแล้วนะครับผมนี่ฮะเต็มหมดเลยนะครับผมสีอ่าคริสตัลสีเหลืองสีทองนะครับเต็มหมดเลยนะครับ เอช พี Attack เสื้อนะครับผมเต็มๆกันไปเลยฮะสำหรับการปลุกตื่น awake ตรงนี้นะครับผมนะเนี่ยเต็มๆกันเลยนะครับผมหมดแล้วนะฮะตรงนี้ไม่สามารถดันอะไรได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเรื่องของดาวเนี่ย masesq แกก็แนะนำบอกว่าดันแค่สามดาวแดงก็พอนะครับผมมาฮะมาดูในส่วนของ skill กันต่อเลยนะครับผมสำหรับ skill Berserk นะครับผมก็เป็นฟันทำให้ อ่าเขาเรียกว่าไม่สนเกราะนะครับผมตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวของเคมปันจินะครับฟันรัวๆนะครับรวมถึง Ultimate Skill ที่ได้อ่าทำการ awake มาแล้วนะครับบอกเลยว่าสุดจัดเลยนะฮะในส่วนของ soul ครับใส่เป็น soul critical นะครับผมแล้วก็อาชีพเนี่ยเป็นในส่วนของเสือขาวนะครับท่านผู้ชมครับรวมถึง Heroic War Soul ด้วยนะครับผม Attack เน้นๆเลยนะครับใส่เป็นกรนะฮะตรงนี้ก็ปลุกตื่นเป็นสองจุดแล้วนะครับผมเดือดๆเลยนะฮะในส่วนของการปลุกตื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเนี่ยเดือดจัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพาไปดู พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาตรงนี้นะครับพลังแสนสามนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งต่อหนึ่งจะเป็นไงบ้างครับก่อนที่จะไปลงทีมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ challenge เพิ่มเติมนะครับในการที่เราจะใส่ตัวละครอ่าแค่สามตัวละครเท่านั้นนะครับเป็นแท้งกับตัว heal นะครับแล้วก็ตัว damage หลักเป็นตัวของอิจิโกะสีขาวนะครับมาดูความโหดของมันเลยกันเลยนะเราตอนนี้ครับฟันไปหนึ่งทีสามทีโอ้โหแล้วก็สับหัวแตกเลยครับตรงฝั่งของทางฝั่งของซากุระตรงนี้แล้วก็แบบคิวกัดมาตรงนี้โอ้โหแปดแสนเจ็ดหมื่น damage แล้วก็ติดตกใจติดใบไปครับจังหวะนี้เอาละครับผมนะตีธรรมดาไปครับใช้ ultimate skill ไม่ได้แล้วก็สับไปเลยครับนี่ฮะตัวละครโหดทั้ง พี วี พี ทีมแล้วก็ พี วี พี เดี่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มาฮะรอบนี้นะครับผมเจอกับซูบีนะครับผมผมจะพาทุกคนไปรับชมความมันกันนะครับตรงนี้ใส่ Ultimate Skill เนี่ยเป็นในส่วนของอิจิโกะร่างขาวตัวเดียวนะครับเป็นตัว damage นะครับที่เหลือก็เป็นตัว sup ตัวแท้งหมดเลยนะท่านผู้ชมครับอ่าแล้ว Ultimate Skill เปิดมาจังหวะแรกเราฟันสามทีจังหวะนี้เรียบร้อยไปโอ้โหหนึ่งล้านสี่แสน damage ครับเอาละครับผมนะเจาะกรอกกันไปครับมีตัวที่ติดใบหนึ่งตัวเป็นอิจิโกะร่าง Hollow ท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้มีการไล่โจมตีมาจากอุราฮาระครับรวมถึงลูเคียไล่ตบมาหนึ่งทีแล้วก็อิจิโกะขาวฟาดมาหนึ่งนี่หนึ่งล้านเก้าแสน damage ใน phase แรกทางฝั่งอิโนเอะทางฝั่งเขาฮิวมาก่อนเลือดเต็มหนึ่งรอบครับตามด้วยไอเซนเกียวสเกะแล้วก็ฟาดมาลงศพนรกปุ้งมาหนึ่งทีครับสี่แสนแปดหมื่น damage ตามไปด้วยตัวประกอบหัวต้มอย่างอิจิโกะล่างสุดยอดแล้วก็เดสึกะเซนโชครับสุดท้ายมาตอนนี้หนึ่งล้าน damage ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับแล้วก็เซนซาซังเงสึครับผมในร่างหนุ่มมาปาดตรงนี้ห้าแสนห้าหมื่น damage ท่านผู้ชมครับ เอาละครับผมตัวนี้มีการ trade damage ไปครับตีธรรมดาใส่ทางฝั่งของอุคิโอร่าครับตัวแทงถึกจริงๆครับแล้วตัวนี้มีการฮิวเลือดกลับคืนมานะครับซังเงสึตีหนึ่งทีตามด้วย ultimate skill จากอุคิโอร่าแล้วก็ปาหอกไปตัวนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสน damage ครับเป็นตัวแทงที่กึ่งกึ่ง damage ได้เลยครับสำหรับอุคิโอร่าครับแล้วดูฮะ meta อนาคตครับพออิโนเอะเข้าเนี่ยแล้วก็ในส่วนของป้าเขาเรียกว่าป้าอุโนฮานะเนี่ยฮิวทีเลือดเกือบเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับผมนะความเร็วก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นแล้วก็มีการ counter attack สวนกลับไปครับตัวฮิวเดือดจริงๆครับมาไล่โจมตีใส่อิจิโกะร่าง Hollow เกือบตายแล้วก็ดีครับเบิร์กเซิร์กฟาดไปตรงนี้ครับสามล้าน damage ก็ phase แรก โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ trade คืนไปแล้วเนลเลียนปาหอกกระทืบมาตรงนี้ปื้มมาหนึ่งทีหนึ่งล้านหนึ่งแสน damage ท่านผู้ชมครับอุโนฮานะติด stun ไปเรียบร้อยนะครับผมมีการไล่โจมตีซ้ำใส่อุโนฮานะฮิวรัวๆครับแล้วก็อิจิโกะฟาดไปฟาดอีกหนึ่งทีโอ้โหแล้วดูว่าเซซ่าซังเงสึครับไล่มาแล้ว ultimate skill มาแล้วครับใน phase นี้ phase ที่สามตัวมาหนึ่งล้านหกแสน damage ครับติดใบสองตัวนะผู้ชมครับนี่แหละครับถึงบอกเลยว่าเป็นตัว the แบกจริงๆครับในส่วนของ นี่ครับอิจิโกะขาวนะครับแล้วก็เบิร์เซิร์กฟาดไปหนึ่งทีครับตายไปแล้วหนึ่งตัวนะเอาละครับผมด้านนี้อิจิโกะเปิดร่างสุดยอดซังเงสึโอ้โห สามล้านเจ็ดแสน damage ครับหายไปแถวหนึ่งเต็มๆท่านผู้ชมครับตรงนี้ masesq เอาละครับด้านนี้ยังไงกันต่อครับอูคิโอรา ultimate skill มาปาหอกมาจังหวะนี้ยัดเข้าหน้าโอ้สองล้านเก้าแสน damage โอ้โหแรงมากๆแล้วหิวเลือดกลับมาเต็มๆเลยครับทางฝั่งของอุโดฮาน่าครับตามด้วยทางฝั่งของอุราฮาราครับเป็นแบบ skill แล้วเปิดไข่ไปเรียบร้อยครับปิดเกมไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพกันนะครับผมจัดให้เลยครับสามตัวละครเท่านั้นนะผู้ชมครับมาตรงนี้เอาละครับเป็น skill จากอิจิโกะล่างสีขาวโต้มาหนึ่งทีสองล้านหนึ่งแสน damage ครับติดใบสองตัวละครครับตกใจกันไปเอาละครับด้านนี้เล่นตัวแทงเป็นอุโนฮานะครับกับทางฝั่งของล่างของนี่แล้วก็โดนยามาต้มไปหนึ่งทีครับอิโนเอะครับยังไม่ได้ใช้ฮิวนะครับผมแล้วก็โดน trade ขึ้นมาครับจังหวะนี้มาเท่าไหร่แปดแสนแปดหมื่น damage ครับเทนซาซังเงสึครับฟาดมาหนึ่งทีล่างหนุ่มมาตรงนี้ตุ่มจอกกรอกกันไปครับอ่าแล้วท่านผู้ชมครับมีการไล่โจมตีจากอุคิโอราครับสถานการณ์เริ่มเสียเปรียบครับแต่ว่าเราต้องพึ่งต่อใน phase สองครับต้องอย่าตายโตแทงโตฮิวครับยืนแข็งเอาไว้โอ้โหเกือบจะร่วงแล้วเรียบร้อยครับล่วงไปแล้วหนึ่งตัวอุโนฮานะครับแต่ว่าทางฝั่งของอิโนเอะครับเป็นแบบ skill heal กลับมาแล้วก็ฟาดมาใน phase นี้ติด cri แล้วบอกหกตัวละครครับจังหวะนี้สามล้านห้าแสน damage ครับหายหมดแผงเลยจังหวะนี้บอกเลยว่าแรงจัดๆครับทางฝั่งของอิจิโกะล่างสีขาวตรงนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับแรงจริงๆครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ trade ขึ้นมาจากอุคิวราครับตามด้วยอิจิโกะไล่ฟาดไปแล้วก็ได้แบบ skill ต่อมาใน phase ที่สามใจรัวๆแล้วก็ติด cri มาจังหวะนี้เรียบร้อยครับหมดแผงไปเลยครับไม่รอด โอ้แรงจริงๆ และนี่แหละครับผมคือการรีวิวอิจิโกะล่างสีขาวนะครับบอกเลยว่าเดือดจัดๆเลยนะครับในส่วนของ masesq นะครับตัว bug เซิร์ฟเวอร์สิบห้าเซิร์ฟเวอร์ global นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับใครครับที่อยากให้ทำคอนเทนต์รีวิวตัวละครสุดโหดตัวไหนอีกนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วผมจะทำให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ